ครับตอนนี้ถึงหน้าด่านหนองคายแล้วครับขอบคุณลูกค้าที่เรียกใช้บริการครับโอกาสหน้าเรียกใช้ได้อีกครับครับผม สวัสดีครับเราก็มาส่งลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าด่านหนองคาย ลูกค้าก็ประสงค์จะเดินทางข้ามฝั่งเองครับ เรียกใช้บริการเราได้ครับ ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ สถานที่ราชการต่างๆสถานที่ที่ท่านต้องการเดินทางไปเราไปทั่วไทยครับ แท็กซี่ชัวร์ทั่วไทยครับไปทุกที่ที่มีทางแล้วเจอกันนะครับ ไปกันต่อเลย